โยเจตระหิสัม
พุทโธ พหุนังโสกนาสโน พระพุทธเจ้าบรรดาที่ล่วงไปแล้วด้วย ที่ยังไม่ตรัสรู้ด้วย และพระพุทธเจ้าผู้ขจัดโศกของมหาชนในการบัดนี้ด้วย สัพเพสัทธัมมทรุโน วิหาริงสุวิหา ติจา อาถาปิวิหาริสันติเอสาพุทธานาธรรมตา พระพุทธเจ้าทั้งปวงนั้นทุกพระองค์ เคารพพระธรรม
ได้เป็นมาแล้วด้วย
กำลังเป็นอยู่ด้วย และจะเป็นด้วย เพราะธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นเช่นนั้นเอง ตัสมาหิอัตตกาเมนะมหะตมภิกังคตา สัทธัมโมคารุกาตาโค สารังพุทธานาสาสนัง เพราะฉะนั้นบุคคลผู้รักตน หวังอยู่เฉพาะคุณเบื้องสูง เมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ จงทำความเคารพพระธรรม
นาหิธัมโม
อธัมโมจะอุโภสมวิปกิโน ธรรมและอธรรมจะมีผลเหมือนกันทั้งสองอย่างหามิได้ อาธัมโมนิรยังเนติธัมโมปาเปติสุขติง อาธรรมย่อมนำไปนรก ธรรมย่อมนำให้ถึงสุคติ
ธัมโมหะเวระคติธรรมจาริง ธรรมแลย่อมรักษา ผู้ประพฤติธรรมเป็นนิจ
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ ธรรมที่ประพฤติดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ตน เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นี่เป็นอานิสงส์ ในธรรมที่ตนประพฤติดีแล้ว